I know that he need it 'cause shorty gon' bite back. And he don't want nobody else sitting it like that. Before I die, I'm tryna fuck you, baby. Hopefully we don't have no babies.
สามารถสนับสนุนเมลด้วยการกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์นะคะ แต่ท่านใดที่อยากสนับสนุนกันเป็นจำนวนเงินแบบธนบัตรธนบัตร baby อะ
May you go, may you go, may you go crazy.
เมลก็ได้ทำการแปะช่องทางการ donate ไว้ที่ description กับตามรูปที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลย เพื่อนๆสามารถแคปภาพ QR code แล้วไปสแกนบน wallet ของท่านหรือว่าธนาคารได้เลยนะคะ แน่นอนค่ะว่าสำหรับเงินที่ได้ส่วนหนึ่งเมลก็จะแบ่งไว้สำหรับการทำคลิป อีกส่วนหนึ่งเมลก็จะนำไปใช้เองเนี่ยแหละค่ะ กูไม่ได้ไปทำบุญอะไรหรอก เอาซื้อวิตามินมาแดกก่อนที่จะไปทำบุญช่วยเขากูต้องช่วยตัวเองก่อน ไม่ไหวแล้วร่างกายกูตอนนี้ ทาคายาชิกิรัว ไม่ใช่หญิงสาวธรรมดาทั่วๆไป แต่เธอเป็นถึงไอดอลอันดับหนึ่งที่กำลังมาแรงสุดๆในตอนนี้ และเธอยังเป็นถึงหลานสาวของทาคายาชิกิไทโช ซึ่งเป็นเจ้าของไทคันกรุ๊ปบริษัทอันดับหนึ่งของประเทศ อิทธิพลของตระกูลเธอเป็นที่รู้จักกันอย่างดี ทำให้เธอนั้นไม่ต่างกับเจ้าหญิงของยุคปัจจุบันเลยก็ว่าได้ ส่วนผมมีชื่อว่าซูซูกิคาซุมะ หน้าตาก็ธรรมดา นิสัยมืดมนอย่าว่าแต่แฟนเลย เพื่อนสักคนก็ยังไม่มีใครคบ เรียกได้ว่าเป็นพวกสันโดษโดยธรรมชาติ ถ้าจะมีอะไรให้ผมภูมิใจได้ก็คง เป็นการที่ผมเป็นเพื่อนสมัยเด็กกับทาคายาชิกิรัว ชีวิตของผมเป็นเงาของรัวมาโดยตลอด แต่ผมไม่อยากเป็นคนพิเศษเหมือนกับเธอ ผมแค่ต้องการที่จะมีเพื่อน มีแฟนสักคนเหมือนคนปกติทั่วไปก็เท่านั้น พอผมบอกเรื่องนี้ให้เธอฟัง สิ่งที่เธอตอบกลับมาก็คือ นายนี่โง่กว่าที่ฉันคิดไว้เยอะเลยนะ นายมันก็เป็นได้แค่ไอ้ขี้แพ้ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงซะบ้างเลย การที่ทุกคนยังรับรู้ว่านายมีตัวตนอยู่ ก็เพราะว่านายเป็นเพื่อนสมัยเด็กของฉันไง รู้ตัวไหมว่านายโชคดีแค่ไหน จำใส่สมองไว้ด้วยล่ะ รู้จักที่ต่ำที่สูงซะบ้าง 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 เธอมักจะชอบพูดคำพูดนี้ใส่ผมมาตั้งแต่เด็กแล้ว รัวอาจจะไม่ได้คิดอะไร แต่สำหรับผมแล้วคำพูดพวกนั้นมันเหมือนกับคำสาปที่คอยตามติดผมมาโดยตลอด แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ไม่อาจหยุดความปรารถนาที่อยากมีชีวิตปกติได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง เรียบร้อย นี่คาซุ นายมาเจอฉันที่สถานีรถไฟตอนบ่าย 3ได้ไหม พอดีว่าเราจะไปร้องคาราโอเกะกัน อายะจังก็ไปนะ สนใจไหม อายะจัง คงหมายถึงฮิรากิอายากะสินะ เธอคนนั้นนี่เอง แต่เราไม่เคยได้คุยกับเธอเลยสักครั้งนะ ทำไมถึงได้ ก็นายบอกเองไม่ใช่หรือไงว่าอยากมีแฟน มันก็เริ่มจากการเข้าสังคมเป็นยังไงล่ะ เร็วสิ ฉันอุตส่าห์ช่วยนายถึงขนาดนี้เลยนะ นี่หรือว่าเป็นโอกาสที่เรากำลังตามหามาโดยตลอด เราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ทั้งเริ่มแต่งตัวและรวบรวมความกล้าไปร้านตัดผม ทันทีที่เราเปิดประตูบานนั้น เราก็จะได้เปลี่ยนแปลงตัวเองกลายเป็นคนใหม่ ทุกอย่างต้องเริ่มด้วยก้าวแรก <laughs> ตลกเป็นบ้า <laughs> นั่นสิฉันคิดว่าจะตลกขนาดนี้ ไม่อยากจะเชื่อ มาจริงๆด้วยแฮะ โง่ใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยนายดูสิวะหมอนั่นถึงกับขนาดไปตัดผมมาเลยนะเว้ย <laughs> เฉิมใช่ไหมนี่เธอได้กลิ่นเหมือนฉันหรือเปล่า ฉันว่าหมอนั่นน่าจะเพิ่งออกมาจากร้านทำผมมันหมาดเลย นั่นดิ เสื้อแจ็คเก็ตเชยสะบัดเลย เดี๋ยวเธออย่าไปขำเขาสิเขาตั้งใจเตรียมตัวมาเลยนะ <laughs> เราเข้าใจแล้ว ทุกอย่างก็เป็นแค่การจัดฉากสินะ แน่ เป็นอะไรไปหรือเปล่า มัวยืนอยู่เฉยๆทำไมล่ะ นายจะไม่ร้องไห้หน่อยหรอ ฉันอุตส่าห์พนันข้างนายว่านายต้องร้องไห้แน่ๆเลยเชียวนะ บอกฉันหน่อยสิ ว่าฉันทำอะไรผิด ทำไมเธอต้องทำแบบนี้ด้วย หา นั่นก็เพราะนายเป็นทาสของฉันยังไงล่ะ หยุดพูดมากแล้วร้องไห้ได้แล้วช่วยแสดงด้านที่น่าสมเพชของนายให้ฉันดูหน่อยสิ ให้ตายเถอะ ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆว่าคนอย่างนายจะเป็นเพื่อนสมัยเด็กของฉัน ในตอนนั้นเอง เราก็ได้รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างในใจได้แตกสลายไป นั่นคงเป็นเสียงพันธนาการของพวกเราที่ถูกทำลายลง ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน งั้นก็จบกันแค่นี้เธอรัว เอ๊ะ เดี๋ยวสิ นี่นายรู้ไหมว่านายพูดอะไรออกมา เดี๋ยวนี้ถึงกับกล้าเถียงฉันแล้วเหรอ ก็เธอเป็นคนพูดเองนี่ นี่อย่ามาล้อเล่นกันนะยะ ฉันสามารถเกลียดนายยังก็ได้ แต่นายไม่มีสิทธิ์เกลียดฉัน ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆว่าคนอย่างเธอจะคือไอดอลอันดับหนึ่ง ถ้าไม่มีอะไรแล้ว งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะอ่ะ ฮ่าหยุดเก๊กเถอะ นั่นสิ เธอไม่ต้องสนใจคนอย่างหมอนั่นหรอก นี่ เดี๋ยวนะ โต๊ะมันแตกขนาดนี้เลยเหรอ เอ๋ฝีมือเขาเหรอ จะบ้าเหรอ โต๊ะมันอาจจะแตกแต่แรกอยู่แล้วก็ได้ นายคิดหรือไงว่าคนปกติจะทำได้ถึงขนาดนั้นน่ะ นั่นน่ะสิ ไม่ปกติแล้วถ้าทำได้ถึงขนาดนั้น ใช่ไหมล่ะ รัวจัง ไม่ หืม ฉันจะไม่มีวันยกโทษให้นายเด็ดขาดที่มาตัดความสัมพันธ์ของเราลงแบบนี้ รู้สึกสดชื่นจังเลยแฮะ ทุกอย่างดูมีชีวิตชีวาจัง นี่เรายอมให้เธอบงการชีวิตเรามาโดยตลอดได้ยังไงกันนะ เรายอมใช้ชีวิตม.ปลายคนเดียวดีกว่า ที่จะต้องมาอดทนให้กับยายปีศาจในคราบมนุษย์นั่น จากนี้ไปเราไม่ต้องใช้ชีวิตอยู่เป็นเงาของเธออีกต่อไปแล้ว ฉันเป็นอิสระแล้ว ไม่ได้ลงคลิปประมาณ 4-5 เดือนได้มั้ง คนที่ติดตามกันมาจากคลิปแรกๆก็น่าจะจำได้ คำพูดติดปากเมลเลยก็คือ เมลเป็นคนที่ตัดคลิปแบบช้ามาก เพราะร่างกายอ่อนแอ แล้วเมลก็พูดตลอดว่าถ้าให้เมลตัดคลิปเยอะขนาดนั้นเมลตายแน่ อันนี้คือเมลไม่ได้พูดเล่นนะคะ ร่างกายเมลป้อแป้มาก ถ้าไม่เชื่ออะเอาไปดูอันนี้คือสภาพร่างกายเมลตอนนั้นนะคะ คือแบบผมร่วง กำดาวแตก เลือดออกตามไรฟัน สิวรุมกันขึ้นแบบพุบพับมาก ไหนจะผดตามร่างกายอีก คือต้องบอกก่อนเลยคือไม่ได้เป็นมะเร็งนะคะ ถึงจะเหมือนก็เถอะ เมลแค่ภูมิตกง่ายมากๆค่ะ พอภูมิตกบวกกับไม่นอน พอโหมงานหนักก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งถามว่าตอนนั้นเปลี่ยนได้ไหม ก็ไม่ได้ เพราะถ้าเปลี่ยนไปก็คือต้องลดงานลง ถ้าลดงานลง กูจะเอาอะไรแดกคะน้องๆ แต่ตอนนี้ที่เมลกลับมาลงคลิปได้แล้วก็เพราะว่ากูลาออกแล้วค่ะไอ้สัตว์เหี้ยถ้ากูยังทำงานต่อนะกูตาย กูตายแน่ๆ ช่วงนี้ก็เลยมีเวลาว่างมาลงคลิปให้เพื่อนๆดูกันอีกครั้งค่ะ พองั้นเมลขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์ได้ไหมคะ กดกันหรือยังคะ ถ้ากดกันแล้วก็รอคลิปใหม่ต่อไปค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน จ้าเน